เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับกับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาแนะนำตัวละคร7ดาวที่ควรมีนะ แล้วก็สามารถลงได้ด้วยนะครับ ตัวแรกเลยแล้วกัน เอานี้เดี๋ยวพี่จะทำดินคลิปละตัวแล้วกันนะครับ ก็ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเดโวโลนะครับตัวละครนี้มาจากเรื่องโจโจ้นะ ภาคไหนไม่รู้นะพี่จำไม่ได้แล้วเป็นตัวละครที่เท่แล้วก็สามารถตัดเวลาได้นะ ราคาก็แอบแพงอยู่นะครับ แล้วก็เป็นตัวละคร7ดาวนะครับ เป็นตัวละครที่ควรมีนะ สามารถเอาไปลงไอเซนได้นะครับ หาได้นู่นนี่นั่นได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเอามา vs กับตัวละครอย่างเช่น ดีโอโอเฮเว่นละกันนะตัวละครที่น่าจะเป็นตัวละคร7ดาวแล้วแต่ก็งงว่าตัวเป็น6ดาวอ่ะแต่มันมากกว่านี้น่าจะไม่มีแล้วป้าดีโอ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะว่าตัวละครมันมี skill ยังไงหรือว่า damage เท่าไหร่ครับไปเลยคุณผู้ชมเราเข้ามาอยู่ในโหมดทดลองตัวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวางเจ้าตัวเดโวโลกันเลยนะครับคุณผู้ชม อย่างแรกเลยขออนุญาต เอาเลือดให้มันเยอะก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะตีไม่เข้าเอานะ ก็ตัวละครเดวโลเป็นตัวละครที่เท่มากๆเลยนะครับแนะนำว่าควรมีนะ skill มันอลังมากคงเอฟเฟกต์เพื่อแบบว่าคนที่ห่างหายจาก All Star อย่างเช่นพี่นั่นเป็นตัวอย่างนะครับเพิ่งกลับมาเล่นนะตัวละคร ทุกตัวละครที่พี่เพิ่งกลับมาเล่นนี่คือแบบว่าเท่มากๆนะน่าจะเป็นตัว limited นะแต่มันเป็นตัวแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะตัวละครหาได้แล้วว่าเมื่อก่อนที่เราเล่นกันนะคุณผู้ชมเรามาระลึกถึงกันดีกว่า ก็คือแบบ ตัวละครพวกนี้มันเดี๋ยวนี้มัน over แบบว่า over ไปมากๆเลยก็ อย่างน้อยตัวละเกมนี้ก็เป็นเกมที่เมื่อก่อนนะเป็นอนิเมะ tower defense ที่ดีที่สุดแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ spawn มันออกมานะครับผู้ชม ไป spawn เลยก็เดเวโลนะครับเป็นตัวละครยืนพื้นนะ ตัวละครยืนพื้น damage ก็แรงใช้ได้นะนี่ ติดเลือดด้วย ตัวละครที่โคตรเท่ ขออนุญาตเปิดเสียงนะไปแล้วก็จะประมาณนี้ครับค่าวางนะครับน่าจะพันปะ ใส่ออฟกันด้วย ไปค่าแรกเลยอัพ150,000นะน่าจะเอาไปลงพวก infinite พวกอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมถ้า story น่าจะไม่ไหวนะ โอเคอัพไปเลย damage อยู่ที่134,000นะครับก็ ผู้เล่นใหม่ถ้าอยากเล่นถ้าอยากได้นะครับก็สามารถทำตัวนี้ได้เลยนะ7ดาวตัวนี้นะตัวละครที่เท่มากๆอันนี้พี่แนะนำมือใหม่แล้วกันนะครับต่อไปนะครับราคา200,000นะขั้นที่2 damage 327,000แล้วนะครับ5วินะระยะ66ดูดิเลือดเป็นล้านก็ตีตายนะครับผู้ชมต่อไปครับขั้นที่4นะครับ300,000นะ damage จะเพิ่มมา50,000เอ้ย584,000นะครับ แต่มันตีติดเลือดมันเลยแรงไงมันแรงตรงตีติดเลือดเนี่ย ต่อไปขั้นที่5นะครับราคาที่450,000นะครับแล้วก็ damage เพิ่มมาอีก950,000นะเพราะว่ามันเป็นตัวละคร7ดาวมันเลยแบบว่า damage มันจะเยอะแล้วก็ราคามันจะสูงหน่อยนะตัวละครนี้มันถ้าเปรียบเทียบจริงๆก็เหมือนเอาไว้ตัดเวลามากกว่าครับมันจะย้อนมันเป็นจุดเริ่มต้นนะแล้วก็เป็นตัวติดเลือดที่ damage แรงมากๆใช้คำว่าแรงมากๆเลยแล้วกันนะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม โอ้มันก็ตายอย่างไวแล้วดิ มันเลือดมันไหลอ่ะ มันไหลอ่ะต่อไปขั้น6นะครับ600,000นะคุณผู้ชม damage 1 ล้านละ โอ้ ลิชีตแรงมากๆเดี๋ยวคุณผู้ชม โอ้มันแรงอ่ะต่อไปขั้นที่6นะครับ 1M นะ มันอยู่ที่1,800,000นี่ยังอัพไม่ตันนะคุณผู้ชม5วิตี1,800,000ดู skill มันสวยมาก Oh my god แรงมากต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับ 2.5M นะ เพิ่มมาโอ้ 3.34 ล้านระยะ111นะ skill กด 3.34 ล้านผู้ชม5วิ เท่มากๆตัวละครนี้แนะนำว่าควรมีนะครับ นี่ควรมีเลยแนะนำว่าให้หา7ดาวนะคนผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งกลับมาเล่นนะแนะนำเลยว่าให้หามาเยอะเลยนะครับผู้ชม ตัวละครที่ดีมากๆนะครับ แนะนำเลยตัวนี้เท่มากๆโอเคเราจะมากด skill กันนะผู้ชมเราปรับให้มันวิ่งเร็วแล้วกัน จะไวไหม มันไวได้แค่นี้ว่ะ นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ โอ้เลือดมันไหลเยอะมาก จะขออนุญาต ปรับเป็น เขาเรียกว่านะ เอมันจะย้อนเอป่ะไม่รู้นะพี่ดูก่อน นี่ปรับให้หมดเลยทุกอันเลย ไป ทุกอัน ไม่แน่ใจว่ามันตีแอร์ไหมมันไม่ตีแอร์นะคนดู ตัวละครนี้มันไม่ตีแอร์มาเดี๋ยวเราจะกดย้อนนะครับมันจะกลับไปที่มันอยู่เลยไปตัดเวลานี่มีเอฟเฟกต์ด้วยอันนี้แอนิเมชันครับผู้ชม ประมาณนี้ตัวละครนี้ โอ้ถ้าเวลา เราก็หยุดเวลาด้วยนะคุณผู้ชมแอร์ก็โดนนะเนี่ยโดนเปล่าวะ แอร์โดนคุณผู้ชมแอร์โดนแต่มันไม่ตีแอร์นะแต่ skill มันตีแอร์นะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเอาดีโอมาวาง คุณผู้ชมอันนี้ ดีโอ over heaven คนละอย่างเลยไหม รู้สึกว่ามันคนละ feel ปะ เดี๋ยวนะอันนี้ก็ตัวมาโอ้โหตัวนี้น่าจะตัวอวยเยอะนะแต่แบบ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง เราจะทำการ buff กันแล้วกันนะครับ เราจะ buff มันดูซิว่า damage เท่าไหร่ถ้าเรา buff damage อยู่ที่ 11.7M นะอยู่ที่ 2.51M นะครับ ระยะด้วยยูโรโดนโดนด้วยโอเค ประมาณนี้ คนดูประมาณนี้เลย สองตัวนี้ ตัวคุณผู้ชมชอบตัวละครไหนมากกว่ากันครับให้คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับแล้วก็ตัวนี้แนะนำนะครับ7ดาวตัวนี้นะครับแนะนำเลยว่าให้ควรมีนะฮะตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่มาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่กลับมาเล่นใหม่นะครับก็พี่ก็กลับมาเล่นใหม่ด้วยก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ